อันอังคารสังขารของกูนี้ บัดนี้ผ่าน400 กว่าปี หามีไม่ ถึงกายกู ตัวกู จะจากไป วิญญาณใส ยังคงอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้ หรือไม่ใช่ ที่กูสู้ กู้ไว้ ให้ลูกหลาน บัดนี้เหลนหลอนอยู่สุขมานาน ถึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึง
วีระกษัตริย์พระนเรศวรมหาราช กอบกู้ชาติให้มีชัย ให้กรุง ศรี กลับเป็นเมืองอารยะ อิสระเสรี พ้นจากที่เคยเป็นทาสชาติหง สา งอริราชเลิกประกาศเกียรติผ่านงานชนะ เลงไพ่ไกลลับได้ลาบจำผู้ลุกล้ำอธิปไตยได้พึ่ง รอ โอ้ สำนึกลูกพระนเรศวรให้ทบทวนเอกราชองอาจทองยังเป็นไทยหรือเป็นทาสชาติใดครองยังปกป้องปิตุภูมิหรือสมบัติไม่มีแล้วนเรศวรองค์ที่สองแต่พี่น้องไทยประชานา ตลอด จะยอมเสียชาติแก่ดัดสกรที่กัดกร่อนความเป็นไทยชะไหนกัน สิ้นสุด สา วีมาเยี่ยม ใช่ว่าลูกพระองค์ดำจะหลับฝัน ยังศึกเนื้อเสือตายให้ทัน ต้องสู้มันด้วยดาบ ปัญญา ไทย
สุดท้ายนี้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมประชานิเวศขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ทำให้พวกเราได้เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้สุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหารท่านคณะกรรมการจัดงานและท่านคณะกรรมการตัดสินด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมประชานิเวศและวงดนตรีทุกๆวงที่เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมประชานิเวศขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ อีกสักครั้งครับขอเสียงปรบมือสำหรับวงดนตรีวงที่3ครับ มัธยมประชานิเวศกรุง